รู้กันไหมคะว่าเสื้อ2ตัวนี้ตัวไหนเป็นของผู้ชายตัวไหนเป็นของผู้หญิง สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะ เห็นเสื้อที่ยกขึ้นมา2ตัวนะคะ หลายๆคนก็จะงงค่ะ เพราะว่าทุกคนก็ใส่เสื้อกันเป็นปกติในชีวิตประจำวัน หลายคนใส่เสื้อเชิ้ตแทบทุกวันนะคะในการทำงาน แต่ว่ารู้ไหมคะว่าเสื้อเชิ้ตผู้ชายกับเสื้อเชิ้ตผู้หญิงเนี่ยจริงๆแล้วมันมีจุดที่แตกต่างกันอยู่ค่ะ หลายคนก็แบบทรงใช่ไหมไซส์ใช่ไหมของผู้หญิงมันต้องมีเข้าองค์เข้าเอวจริงๆแล้วนะคะมันไม่ได้แยกกันตรงนั้นค่ะ แต่มันมีจุดบางจุดที่เราจะสามารถแยกระหว่างเสื้อเชิ้ตของผู้ชายกับเสื้อเชิ้ตของผู้หญิงออกจากกันได้ค่ะ ซึ่งหลายคนรู้แล้วแหละ แต่คนที่ไม่รู้เนี่ยก็จะไม่เคยสังเกตเลยนะคะ วันนี้วิวจะมาเล่าจุดแตกต่างนั้นให้ทุกคนฟังค่ะ และจะมาบอกสาเหตุด้วยว่าทำไมมันถึงต่างกันแบบนั้นนะคะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมโอเค ถ้าใครอยากรู้แล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามไปไว้ครบทุกช่องทางนะคะ ติดตามเสร็จแล้วอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกดปุ่ม See First อะไรต่างๆด้วยนะกดครบแล้วใช่ไหมคะ พร้อมจะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ พูดถึงจุดแตกต่างกันระหว่างเสื้อเชิ้ตของผู้ชายกับผู้หญิงนะคะ เรามาดูเสื้อเชิ้ตของผู้ชายกับเสื้อเชิ้ตของผู้หญิงกันชัดๆอีกรอบดีกว่า นี่2ตัวนี้นะคะ จะเห็นว่าตัวนี้ตัวที่สีเข้มกว่าเนี่ยเป็นเสื้อเชิ้ตของผู้ชาย ส่วนตัวที่สีอ่อนกว่านี้นะคะ เป็นเสื้อเชิ้ตของผู้หญิงค่ะ จุดที่แตกต่างกันของเสื้อ2ตัวนี้ก็คือ กระดุมนั่นเองนะสังเกตไหม จะเห็นว่าเสื้อเชิ้ต2ตัวนี้กระดุมอยู่คนละด้านกันค่ะ
พูดถึงกระดุมแล้วเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วกระดุมเป็นสิ่งประดิษฐ์โบราณมากๆเลยค่ะ เราค้นพบกระดุมที่เก่าแก่ที่สุดนะคะ อยู่ในอารยธรรมสินธุค่ะ ช่วงประมาณ 2,800 ปีก่อนคริสตศักราชนะคะ เช่นเดียวกับในยุคสำริดที่บริเวณอารยธรรมของจีนนะคะ แล้วก็ค้นพบที่อารยธรรมโรมันโบราณเช่นกันค่ะ กระดุมในสมัยนั้นนะคะ ก็มีวัสดุที่มาค่อนข้างหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกหอยเป็นโลหะหรือเป็นอะไรก็ตามนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะในสมัยนั้นนิยมใช้เพื่อประดับตกแต่งมากกว่า กระดุมที่เอาไว้ใช้ติดจริงๆ เพื่อให้ผ้า2ชิ้นอยู่ด้วยกันเนี่ยเพิ่งจะปรากฏในเยอรมนีนะคะ ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 13 เท่านั้นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากปรากฏขึ้นมาในเยอรมนีแล้วนะคะ ก็ได้รับความนิยมมากๆ จนแพร่กระจายไปทั่วยุโรปเลยทีเดียวค่ะ
เรามาเริ่มที่ของผู้ชายก่อนดีกว่า ของผู้ชายนะคะ กระดุมจะอยู่ที่ด้านขวา รังกระดุมเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายใช่ไหมติดมาอย่างนี้ปุ๊บ ส่วนของผู้หญิงเนี่ยนะคะ จุดที่แตกต่างไปคือ เห็นไหมว่ากระดุมมันอยู่ด้านซ้าย เวลาติดมารังดุมก็จะอยู่ด้านขวาค่ะ ทีนี้ถามว่าแล้วทำไมมันถึงต่างกันล่ะ ทำไมกระดุมเสื้อของผู้ชายกับของผู้หญิงถึงอยู่คนละด้านกันนะคะ เอาจริงๆไหมไม่มีใครในโลกตอบได้ ใครหลายๆคนที่รู้แล้วก็จะรู้ทฤษฎีอะไรต่างๆ แต่มันมีทฤษฎีเยอะมากๆๆๆๆๆเลยค่ะ ว่าทำไมกระดุมของผู้ชายกับของผู้หญิงถึงอยู่คนละด้านกัน ซึ่งเราก็ได้แต่เดานะคะ ไม่มีใครสามารถฟันธงได้เลยว่าสรุปแล้วทำไมมันถึงอยู่คนละด้านกันนะ อย่างไรก็ดีนะคะ ถ้าเราจะเดาเราต้องย้อนกลับไปในวันที่กระดุมเริ่มผลิตขึ้นมาในโลกแรกๆค่ะ ตอนนั้นนะคะเป็นช่วงศตวรรษที่ 13 ค่ะ กระดุมเพิ่งจะถูกผลิตขึ้นมาใน แผ่นดินแถบยุโรปนะคะ ทีนี้นะคะจากแหล่งข้อมูลที่ไปหาอ่านมาเนี่ยก็เป็นบทสัมภาษณ์ของคนจำนวนเยอะมากเลยนะคะในวงการแฟชั่นไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างนะคนแรกนะคะคือโคยีชาปินนะคะเขาเป็น fashion historian หรือว่านักประวัติศาสตร์แฟชั่นนั่นเองส่วนบทสัมภาษณ์ของอีกคนนึงที่ไปดูมานะคะชื่อว่า Paul Kears คนนี้เป็นคนที่เขียนหนังสือชื่อ Gentleman's Wardrobe นะคะ Gentleman's ก็แปลว่าแบบสุภาพบุรุษ Wardrobe นี่แปลว่าตู้เสื้อผ้าเนอะใน British English นะคะอาจจะแตกต่างจากศัพท์ที่เราคุ้นเคยกันในภาษา American English นิดนึงนะคะเราจะคุ้นเคยกับคำว่า closet ที่เป็น American English เนอะเราจะไปเจอคำนี้ในเรื่องนาเนียนะจ๊ะในนาเนียเวลาเดินเข้าตู้เสื้อผ้าที่จะไปนาเนียเขาจะไม่ใช้แบบเดินเข้า closet เขาจะใช้คำว่าเดินเข้า wardrobe นะคะนอกเรื่องไปไกลกลับมาค่ะอีกคนนึงที่ไปอ่านมาเขารู้สึกชื่อเมลานีมัวร์เป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าอะไรสักอย่างนะคะอะไรประมาณนี้เอาเป็นว่าหลังจากที่ไปอ่านบทสัมภาษณ์ของบุคคลในวงการแฟชั่นที่เชี่ยวชาญด้านแบบแฟชั่นสมัยโบราณทั้งหลายทั้งแหล่แล้วเนี่ยนะคะสรุปมาได้ว่าเขามีทฤษฎีอะไรบ้างนะคะที่ทำให้กระดุมของผู้ชายกับกระดุมของผู้หญิงเนี่ยอยู่คนละด้านกันค่ะเราเริ่มจากของผู้ชายก่อนเขาบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยนะคะผู้ชายเป็นเพศที่แบบต่อสู้กันค่อนข้างเยอะใช่ไหมทุกคนจะต้องมีการพกปืนอะไรกันทีนี้เรามาดูเสื้อผู้ชายกันนะคะเวลาที่เราพกปืนเนี่ยบางครั้งเราก็ไม่ได้พกปืนแบบใส่เป็นซองปืนอยู่ข้างตัวใช่ไหมหลายๆครั้งเนี่ยผู้ชายชอบซุกอาวุธเอาไว้ในเสื้อทีนี้พอเราติดกระดุมแบบนี้ปุ๊บใช่ไหมกระดุมอยู่ฝั่งนี้รังดุมอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมคะถ้าเราซุกอาวุธเอาไว้ในเสื้อแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนที่ถนัดขวาต้องยอมรับว่าสมัยโบราณเขาจะชอบคิดว่าคนจำนวนมากเป็นคนที่ถนัดขวาใช่ปะถ้าเราซุกอาวุธไว้ในเสื้อแล้วเราถนัดขวากระดุมอยู่ฝั่งนี้ทำให้เราสามารถเอามือสอดเข้าไปค่ะแล้วหยิบอาวุธออกมาได้ทันทีโดยที่ไม่ขัดนึกสภาพว่าถ้าเราติดกระดุมด้านนี้แล้วอาวุธเราอยู่ในเสื้อเราก็ต้องอ้อมอย่างเงี้ยไปหยิบออกมามันแปลกใช่ไหมมันขัดกันค่ะนี่ก็เป็นหนึ่งในทฤษฎีนะคะที่ว่าทำไมกระดุมของผู้ชายถึงอยู่ด้านขวา อีกทฤษฎีหนึ่งค่ะเขามองย้อนกลับไปยุคไกลกว่านั้นอีกยุคไกลกว่าตอนพกปืนนะคะเขาบอกว่าเฮ้ยในตอนที่คิดกระดุมขึ้นมาผู้ชายไม่พกปืนหรอกตอนนั้นเขาพกดาบกันซึ่งคนเราถนัดขวาเวลาพกดาบอ่ะเขาก็จะต้องพกดาบไปที่เอวซ้ายใช่ไหมพกดาบที่เอวซ้ายเวลาชักดาบก็จะแบบนี้ฟิ้งขึ้นมาเท่ๆเหมือนกับในหนังใช่ป่ะทีนี้ถ้าสมมติว่ากระดุมของเราเนี่ยนะคะมันอยู่ด้านนี้ มันมีโอกาสมากเลยที่เวลาเราชักดาบขึ้นมาฟิ้ง แล้วเราจะไม่เชี่ยวชาญพอด้ามดาบของเราเนี่ยมันจะแทงเข้าไปในเสื้อแปะแล้วมันก็ติดแล้วมันจะไม่เท่เลยแล้วมันจะแบบเสียจังหวะหนักมากในการสู้รบนะคะเขาก็เลยบอกว่าเป็นสาเหตุค่ะที่ทำให้เสื้อเชิ้ตของผู้ชายเนี่ยกระดุมจะต้องอยู่ด้านขวาแล้วรังดุมจะต้องอยู่ด้านนี้ดังนั้นรูมันจะได้อยู่ฝั่งนี้เวลาชักดาบนะคะมันจะได้ลื่นปลื้เบาสบายไม่มีการที่ด้ามดาบเนี่ยเสียบเข้าไปอยู่เสื้อค่ะสองทฤษฎีนี้นะคะก็เป็นทฤษฎีที่บอกว่าทำไมกระดุมของผู้ชายถึงอยู่ด้านขวาค่ะทีนี้มันก็ make sense ใช่ไหมที่ของผู้ชายจะอยู่ด้านขวาแล้วทีเนี้ยของผู้หญิงทำไมถึงจะต้องไปอยู่ด้านข้างนะคะของผู้หญิงนี่บอกเลยว่ามีทฤษฎีเยอะมากว่าทำไมกระดุมของผู้หญิงถึงอยู่คนละด้านกับของผู้ชายค่ะของผู้หญิงนะคะทฤษฎีแรกง่ายที่สุดเลยค่ะคือเขาเชื่อว่าทุกคนถนัดขวาใช่ไหมดังนั้นนะคะผู้หญิงในศตวรรษที่13ค่ะส่วนใหญ่อะไม่มีใครเขาแต่งตัวตัวเองหรอกคือผู้หญิงที่แบบมีแฟชั่นนิดนึงที่จะต้องมาได้ใช้กระดุมอะไรเงี้ยต้องเป็นชนชั้นสูงใช่ไหมทีเนี้ยพวก ladies ต่างๆในสมัยโบราณเนี่ยนะคะไม่มีใครแต่งตัวเองทุกคนจะต้องใช้ maid เนี่ยเป็นคนแต่งตัวให้ซึ่งแน่นอนว่า maid ถนัดขวาดังนั้นเวลาที่เราหยิบเสื้อของผู้หญิงขึ้นมาดูนะคะ แบบนี้ใช่ไหมแล้ว mate เนี่ยถนัดขวา การที่กระดุมของผู้หญิงอยู่ด้านซ้ายนะคะ จะทำให้ mate เนี่ยสามารถติดกระดุมได้คล่องมือกว่า ซึ่งอันเนี้ยวิวแอบไม่ค่อยเชื่อวิวรู้สึกว่าแบบมันก็ไม่ได้คล่องขนาดนั้นไหมอะไรอย่างนี้ อย่างไรก็ตามนี่เป็นทฤษฎีแรกค่ะ ทฤษฎีถัดไปอันนี้น่าสนใจ เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยนะคะ เป็นเพศที่ต้องเลี้ยงลูกค่ะ ดังนั้นเวลาผู้หญิงเลี้ยงลูกส่วนมากนะ เวลาเราอุ้มเด็กอะเราจะอุ้มเด็กที่มือซ้ายเราจะอุ้มเด็กไว้อย่างนี้มือซ้ายเพื่อให้กินนมเราใช่ไหมทีนี้เราจะใช้มือขวาปลดกระดุมเพื่อเปิดนมออกมาให้เด็กกิน ดังนั้นเมื่อเราใช้มือขวาปลดกระดุม การที่กระดุมอยู่ด้านซ้ายแล้วรังดุมอยู่ด้านขวา เห็นป่ะมันปลดง่ายกว่าอย่างเงี้ยปึ๊ดออกมานะคะ นี่ก็เป็นทฤษฎีที่2ค่ะที่บอกว่าทำไมกระดุมของผู้หญิงถึงอยู่ด้านซ้ายไม่ใช่ด้านขวานะคะ ส่วนทฤษฎีที่3เนี่ย advance มาก advance แบบฮะเอาจริงแค่นี้ก็เอาเหรออะไรอย่างนี้นะคะ คือเขาบอกว่าผู้หญิงสมัยโบราณในช่วงศตวรรษที่ 13 เนี่ยมันมีแฟชั่นหนึ่งคือผู้หญิงจะต้องขี่ม้า นึกสภาพผู้หญิงชนชั้นสูงยุโรปเขาจะต้องขี่ม้ากันใช่ไหมทีเนี้ยเป็นผู้หญิงมาแบบว่าก้าวคร่อมม้าอะไรอย่างนี้มันก็โอเค สมัยนี้มันอาจจะดูแมนๆเท่ๆแต่สมัยโบราณมันไม่เท่ไงคือผู้หญิงต้องใส่กระโปรงสูงนึกออกปะแล้วก็นั่งอยู่บนม้าสวยๆซึ่งเขาอ่ะจะนั่งเฉียงข้างกันเหมือนเวลาเราซ้อนมอไซค์แล้วเรานั่งกับใส่กระโปรงอะนึกออกใช่ไหมซึ่งเวลาเรานั่งม้าเนี่ยนะคะด้วยอานม้าด้วยอะไรต่างๆที่เขาออกแบบมาให้ผู้หญิงนั่งเฉียงข้างเนี่ยผู้หญิงจะต้องนั่งหันด้านนี้จุ๊บทีเนี้ยเวลาเราขึ้นไปนั่งบนม้าถ้าสมมติว่าเราติดกระดุมอีกด้านนึงนะคะสมมติว่าเราติดกระดุมแบบผู้ชายเคยเห็นเสื้อนักศึกษาที่มันแบบรัดแน่นๆมากๆปะแล้วแบบติดกระดุมอะมันก็จะมีรูใช่ไหมอยู่อย่างเงี้ยซึ่งเวลาขี่ม้าไปเนี่ยนะคะลมมันก็จะเข้าแล้วมันจะดูไม่สวยเลยแล้วมันก็จะต้านลมแล้วมันจะทำให้ขี่แบบไม่โอเคนะคะดังนั้นกระดุมของผู้หญิงก็เลยอยู่ด้านซ้ายแบบนี้ค่ะเวลาติดไปรูมันจะได้อยู่ด้านหลังแล้วมันก็ลู่ลมไปตาม step อย่างสวยงามค่ะนี่ก็เป็นทฤษฎีต่างๆนะคะว่าทำไมกระดุมเสื้อของผู้ชายกับของผู้หญิงถึงอยู่คนละด้านกันค่ะอย่างไรก็ตามอย่างที่บอกตอนต้นเลยไม่มีใครรู้นะคะว่าจริงๆแล้วทำไมมันถึงอยู่คนละด้านกันแต่เราก็ใช้หลักการนี้กันต่อมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันซึ่งเอาจริงๆปัจจุบันแฟชั่นเป็นเรื่องที่แบบเกินเพศไปแล้วนะเราสามารถใส่เสื้อผู้ชายหรือใส่เสื้อผู้หญิงหรือใส่เสื้ออะไรก็ได้แต่มันก็ยังมีเหตุผลอยู่ที่ว่าทำไมเสื้อของผู้ชายของผู้หญิงถึงยังเป็นเหมือนเดิมเพราะว่าถ้าใครที่ใส่เสื้อผู้หญิงมาทั้งชีวิตแบบไม่เคยใส่เสื้อผู้ชายเลยหรือว่าถ้าผู้ชายคนไหนใส่เสื้อผู้ชายมาทั้งชีวิตแล้วไม่เคยใส่เสื้อผู้หญิงเลยลองไปหยิบเสื้อของเพศตรงข้ามมาใส่ดูได้ค่ะเราจะรู้ว่าการที่เราติดกระดุมด้านเดียวมาทั้งชีวิตอะแล้วต้องไปติดอีกด้านหนึ่งอะมันจะรู้สึกแปลกๆขนาดไหนเพราะเวลาเราติดกระดุมอะเราติดโดยที่แบบว่าแทบจะใช้ spinal cord อะอุ้ยตายละใช้ศัพท์วิทย์อีกละ แทบจะแบบไม่ได้คิดอะไรเลยใช่ป่ะเหมือนแบบว่าเราละเมอตื่นมาตอนเช้าๆเราก็ติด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 ไปเราแทบไม่ต้องใช้สติเลยนะคะแต่ถ้าเราลองติดกระดุมด้วยเสื้อของเพศตรงข้ามเราจะรู้เองค่ะว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะมันขัดมันอะไรอย่างนี้นะคะดังนั้นนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้วงการแฟชั่นยังทำกระดุมอยู่ในด้านเดิมต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าความเคยชินนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นเกร็ดสนุกๆที่วิวเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะคะเป็นไงบ้างคะรู้กันอยู่แล้วหรือเปล่าว่ากระดุมของผู้ชายกับของผู้หญิงเนี่ยอยู่คนละด้านไหนลองโหวตให้วิวดูได้ไหมคะว่ามีใครที่รู้อยู่แล้วบ้างและใครที่ยังไม่รู้อยู่ค่ะหรือว่าถ้าใครมีทฤษฎีอะไรใหม่ๆนะคะคิดว่าเฮ้ยจริงๆมันอยู่ด้านเนี้ยเพราะแบบนี้เฮ้ยมันอยู่ด้านนั้นเพราะแบบนั้น ลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างดีกว่าค่ะ ดูซิว่าใครจะมีทฤษฎีอะไรที่ advance หรือแปลกไปจากที่วิวเจอมาไหมนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบคลิปวิดีโอนี้สั้นๆเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จริงๆในทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันก็มีประวัติศาสตร์ของตัวเองซ่อนอยู่เหมือนกันเนาะ มีทฤษฎีมีเหตุผลอะไรรองรับ ก็ทุกเรื่องอะค่ะ มันก็ควรจะมีเหตุผลรองรับใช่ไหม ดังนั้นถ้าเกิดชื่นชอบอะไรแบบนี้เดี๋ยววันหลังวิวจะหยิบเรื่องเล็กๆใกล้ๆตัวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระแบบนี้ขึ้นมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนละกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ